ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ แล้วก็ต้องเจอกับทีมระดับบิ๊กของเอเชียอย่างเกาหลีใต้จะขึ้นนำได้ แถมในขณะนั้นทีมชาติไทยยังไม่มีเฮดโค้ชหรือว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างเป็นตัวเป็นตนเลย
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับ อยู่กับผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์และนี่คือรายการ Beyond Ballthai เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย ทาง YouTube ของ Main Stand กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของยุคทอง เราเคยเห็นยุคทองของทีมชาติเบลเยียม ทีมชาติอังกฤษในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วก็เป็นยุคทองของเขา เกือบจะเข้าถึงรอบชิงในฟุตบอลโลก 2018 แล้วก็ล่าสุดเกือบจะเป็นแชมป์ยูโรด้วยซ้ำไปถึงรอบชิงในศึกฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปปี 2020 ที่ผ่านมาแล้วก็ไปแพ้อิตาลีในรอบชิงชนะเลิศจากการดวลลูกโทษ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องยุคทองของทีมชาติไทย ซึ่งก่อนจะคว้าแชมป์ซีเกมส์ 2013 ก่อนจะคว้าแชมป์ซีเกมส์ 2015 ก่อนจะคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2014 และ 2016 รวมถึงผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลเอเชียนเกมส์ปี 2014 แล้วก็ผ่านเข้าถึงรอบที่ 3 ในศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย พวกเขาอยู่ในยุคทองยุคเดียวกัน แต่การเติบโตของพวกเขานั้นเกิดมาจากปีเดียวกัน รายการเดียวกัน นั่นก็คือรายการฟุตบอล U19 ชิงแชมป์เอเชีย และเราขอพูดถึงเด็กชุดนี้ว่าเป็น Class of 11 ของทีมชาติไทย ย้อนกลับไปในเดือนมีนาคมปี 2011 สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC มีการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอล U19 ชิงแชมป์เอเชีย 2012 รอบคัดเลือก ทีมชาติไทยต้องเจอกับภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือการที่ทีมชาติไทยนั้นต้องอยู่ร่วมสายกับทีมชาติญี่ปุ่น ทีมชาติเกาหลีใต้ รวมไปถึงฮ่องกง เกาะกวม และก็ไต้หวัน รวมทั้งหมดถึง 6 ทีมโดยที่จะเอาเพียงแค่ 2 ทีม 2 ชาติเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย แน่นอนครับการที่จับฉลากมาเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ต้องอยู่กับทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ แถมในขณะนั้นทีมชาติไทยยังไม่มีเฮดโค้ชหรือว่าหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างเป็นตัวเป็นตนเลย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในชุดนั้น ตัดสินใจที่จะโทรหาโค้ชท่านหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่ามีอายุพอสมควรปัจจุบันก็อายุเกือบ 70 ปีแล้ว นั่นก็คือน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมน้าช่วยบอกว่างานนี้อยากจะทำก็อยากจะทำเพราะว่าเป็นงานที่ตัวเองใฝ่ฝันมานานในการร่วมทำงานกับทีมชาติไทยในฐานะเฮดโค้ชไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตาม โดยตัวเขานั้นเป็นอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคสมัยหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อดูในเรื่องของตัวผู้เล่น รวมถึงเมื่อดูในเรื่องของคู่แข่งที่จะต้องเจออย่างเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น แล้วก็ความพร้อมของทีมชาติไทยด้วย แม้ว่าจะได้เล่นในบ้านที่สนามเทพหัสดินก็ตาม แต่ว่ามันเหลือเวลาอีกแค่ 20 วันครับ แค่ 20 วันเท่านั้น ทีมชาติไทยจะต้องลงสนามนัดแรกกับเกาหลีใต้แล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วการที่เขาอยากจะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยสักชุด มันก็ทำให้กลบทุกอย่างที่มันเป็นเหตุและผลที่พยายาม say no แล้วก็คัดค้านในใจเขา และสุดท้ายเขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 19 ปีน้าช่วยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างเลย ตัวผู้เล่นก็ยังไม่มี แผนการใดๆที่จะเข้าแข่งขันก็ไม่มีกุนซือใหม่ป้ายแดงคนนี้เลยพยายามที่จะหยิบนักเตะทั้งหมดที่เกิดหลังจาก 1 มกราคมปี 2536 ซึ่งเป็นเกณฑ์อายุของนักเตะที่จะสามารถเข้าแข่งขัน U19 ชิงแชมป์เอเชีย 2012 รอบคัดเลือกในครั้งนั้นได้ โดยน้าช่วยตัดสินใจเรียกนักเตะทั้งหมดที่สามารถที่จะติดทีมชาติรวมถึงนักเตะอื่นๆให้เข้ามาคัดตัวน้าช่วยใช้เวลาคัดตัวประมาณ 10 กว่าวัน แล้วเชื่อหรือไม่ครับ วันแรกที่น้าช่วยไปยืนอยู่ในสนาม เด็กๆบางคนยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำและหลังจากนั้นพอได้นักเตะมาในระดับหนึ่งแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณ 1-2 อาทิตย์ก่อนที่จะเข้าแข่งขันน้าช่วยใช้วิธีการที่ง่ายที่สุด แล้วก็เป็นวิธีการที่หลายๆสโมสรหรือนักเตะในสโมสรในไทยเนี่ยหลายๆทีมก็น่าจะรู้พิษสงของน้าช่วยเป็นอย่างดี นั่นก็คือการทำให้นักเตะฟิตที่สุด วิ่งสู้ฟัดเข้าใส่น้าช่วยให้ความสำคัญกับเรื่องของพละกำลัง ระเบียบวินัยแล้วก็จิตวิญญาณของความเป็นนักสู้ ที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะอย่างแท้จริง ขนาดก่อนการแข่งขันนั้นยังมีปัญหาเรื่องการหาสนามซ้อมด้วยซ้ำซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนิติพงษ์เสลานนท์ก็เล่าให้เราฟังว่าในช่วงเวลานั้นเขาเห็นน้าช่วยสมชัยช่วยบุญชุมพยายามที่จะวิ่งโร่หาสนามซ้อมเพื่อให้เด็กๆได้ซ้อมสนามหญ้าจริง เพราะว่าตอนนั้นมีการให้ทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยไปซ้อมในสนามหญ้าเทียม ซึ่งน้าช่วยมองว่ามันไม่ได้มันซ้อมได้แค่จุดยืนแท็กติกแล้วก็วิธีการเข้าทำเฉยๆและก่อนหน้าที่การแข่งขันจะเริ่มต้นเพียงแค่1วันน้าช่วยสมชัยช่วยบุญชุมก็ได้เจอกับปัญหาใหญ่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวเพราะว่าปกรณ์เปรมภักดิ์ในวัย 18 ปีตอนนั้นถือว่าเป็นดาวยิงเบอร์1ของทีมชาติไทยชุดนั้นได้รับบาดเจ็บในช่วงการฝึกซ้อมแต่ท้ายที่สุดจริงๆวินาทีสุดท้ายไม่รู้มีอะไรดลใจน้าช่วยครับแกไม่ยอมตัดชื่อปกรณ์เปรมภักดิ์ออกจากทีมชุดนี้ทั้งๆที่เขายังบาดเจ็บอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นการหักเลี้ยวพวงมาลัยการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่ยอมเสี่ยงกับนักเตะบาดเจ็บ1คนและแมตช์แรกของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นั้นก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมปี 2011 ที่สนามเทพหัสดินเจอกับเกาหลีใต้และแมตช์นั้นถือว่าเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์แมตช์หนึ่งเลยทีเดียวที่แฟนบอลไทยเรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งเทพหัสดินรูปเกมในวันนั้นในช่วงแรกเป็นไปตามแผนของน้าช่วยครับ ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสีย รัดกุมไว้ก่อนเล่นเกมรับไว้ก่อนแล้วก็ค่อนข้างเล่นหนักในเกมโดยใช้พละกำลัง การวิ่งสู้ฟัดแล้วก็การกระหายชัยชนะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วก็สู้กับทีมชาติเกาหลีใต้แล้วก็ทำได้ดีครับทีมชาติไทยทำได้ดีในเกมวันนั้นฐิติพันธ์พ่วงจันทร์วิ่งเข้ามาใส่ระยะประมาณ35หลาลูกนี่พุ่งแรงเสียบเสาไปอย่างสวยงามทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำเกาหลีใต้1-0ท่ามกลางการกระโดดดีใจของแฟนบอลไทย 2-3,000 คนไม่น่าเชื่อว่าทีมชาติไทยที่ไม่มีเวลาเตรียมทีมเลยแล้วก็ต้องเจอกับทีมระดับบิ๊กของเอเชียอย่างเกาหลีใต้จะขึ้นนำได้พอได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ทุกอย่างเหมือนจะเข้าทางทีมชาติไทยและท้ายที่สุดอีกประมาณ70นาทีหลังจากนั้นทีมชาติไทยก็เล่นเกมรับได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ไม่เสียประตูทำให้ทีมชาติไทยประเดิมสนามในศึกฟุตบอล U19 ชิงแชมป์เอเชีย 2012 รอบคัดเลือกด้วยชัยชนะที่เหนือทีมชาติเกาหลีใต้ 1-0 จากที่เคยคิดว่า1แต้มก็เพียงพอกลายเป็นว่าได้3แต้มอย่างเซอร์ไพรส์เลยโดยนัดที่2ทีมชาติไทยเจอกับทีมที่ง่ายกว่าเดิม นั่นก็คือทีมชาติไต้หวันหรือว่าไชนีสไทเป ทีมชาติไทยในเกมวันนั้นเล่นได้ค่อนข้างตื้อครับเมื่อมีจังหวะหนึ่งที่ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นั้นซัดเต็มแรงเหมือนนัดแรกแต่คราวนี้ผู้รักษาประตูของทีมชาติไต้หวันนั้นรับได้แต่ดันกระชอกออกมาครับและกลายเป็นประกรณ์เปรมพักที่วิ่งเข้าไปใส่ทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำทีมชาติไต้หวัน1-0ทีมชาติไทยผ่าน2เกมด้วยชัยชนะทั้ง2นัดและมี6แต้มเต็มเหนือทีมชาติเกาหลีใต้รวมถึงทีมชาติไต้หวันโดยนัดที่3ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะกวมได้13-0อาจจะเป็นชัยชนะที่เยอะมากๆต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2554 ทีมชาติไทยลงสนามพบกับเบอร์หนึ่งของเอเชียอย่างทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติไทยจำเป็นที่จะต้องเก็บผลเสมอให้ได้เป็นอย่างน้อย ไม่เช่นนั้นอาจจะตกรอบได้ โดยนักเตะที่กลายเป็นที่โจษจันมากๆของแฟนบอลกว่า 3-4,000 คนในสนามเทพหัสดินในเกมวันนั้น นั่นก็คือชนาธิปสงกสิน นักเตะที่ถูกวางไว้สำหรับเกมโต้กลับ และนักเตะเจ้าของฉายาเมสซี่เจรายนี้ก็ทำให้ ทีมชาติไทยนั้นมีเกมโต้กลับที่น่ากลัวมากๆปั่นป่วนแนวรับของญี่ปุ่นแล้วก็กดแนวรับด้านข้างของญี่ปุ่นไม่ให้ขึ้นเกมขึ้นมากดดันแนวรับของไทยได้หลายต่อหลายจังหวะหลายต่อหลายคนได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นฉายาที่เหมาะสมแล้วก็พูดกันปากต่อปากว่าเมสซี่เจเมสซี่เจและสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอล U19 ชิงแชมป์เอเชีย 2012 ได้สำเร็จตามเป้าหมายในจังหวะนั้นในห้องแต่งตัวที่ได้ไปรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยนักเตะหลายต่อหลายคนมองไปว่าเราจะไปรอบสุดท้ายกลายเป็นหนึ่งในทีมจากเอเชียที่ได้สิทธิ์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกชุดอายุไม่เกิน 20 ปีในปีต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายในศึกฟุตบอล U19 ชิงแชมป์เอเชียในปี 2012 ซึ่งเป็นการปลดแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชเพียงแค่ 2-3 เดือนก่อนหน้าการแข่งขันเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นก็ตามนักเตะในชุดดังกล่าวก็กลับกลายเป็นนักเตะที่เป็นกำลังหลัก ในการสร้างความสำเร็จให้กับทีมชาติไทยในชุดต่อๆมา ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ซีเกมส์ปี 2013 ที่ประเทศเมียนมา การคว้าแชมป์ซีเกมส์ปี 2015 ที่ประเทศสิงคโปร์ รวมถึงการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศและจบอันดับที่ 4 ในศึกเอเชียนเกมปี 2014 ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็คว้าแชมป์ซูซูกิคัพด้วยครับ หลายต่อหลายคนก็อยู่ในชุดคว้าแชมป์ AFF ซูซูกิคัพในปี 2014 แล้วก็ปี 2016 แล้วก็ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการแล้วก็ติดอย่างยาวนาน บางคนก้าวไปถึงการเล่นฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่น คนที่ทุกท่านก็น่าจะทราบดี ไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์หรือว่าฐิติพันธ์พ่วงจันทร์หลายต่อหลายคนตอนนี้ก็ยังอยู่ในสารบบฟุตบอลอาชีพ แล้วก็เล่นอยู่ในลีกสูงสุดของเมืองไทย ตั้งแต่ยุคของโตโยต้าไทยลีกจนตอนนี้เป็นรีโวไทยลีก 2021-2022 และนี่คือ Golden Generation หรือว่านักเตะที่เป็นยุคทองยุคหนึ่งของประเทศไทย เริ่มต้นพร้อมกันจากศึกฟุตบอล U19 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเมื่อ 10 ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันหลายต่อหลายคนก็ยังเล่นอยู่ แล้วก็เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยจนถึงปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันใน Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย สนุกตื่นเต้นน่าติดตามก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากให้ผมนำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกท่านฟังใน Beyond บอลไทย และก่อนที่จะจากกันไปอยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram และก็เข้าไปอ่านเรื่องราวดีๆ มีบทความดีๆ ในเว็บไซต์ของ Main Stand เยอะแยะมากมาย เป็นกำลังใจให้ทีมงานน้องๆ ที่จะได้ทำบทความดีๆ แล้วก็เรื่องราวดีๆ ให้ทุกท่านได้อ่านได้ชมกันต่อไป แล้ววันนี้ผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับ Beyond บอลไทยเรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยใน EP หน้า สวัสดีครับ